สวัสดีครับพี่น้องทั้งหลาย ผมชื่อนิรันดร์หรือนีล โรเบิร์ตส์ ภรรยาของผมชื่อชลอ เราทั้งสองอยู่ที่แม่สาย และได้รับเชิญมาเยี่ยมคริสตจักรและขอบคุณที่ได้เชิญเยี่ยม แต่เพราะสถานการณ์โควิดที่แม่สายช่วงนี้ยังหนักอยู่ เราก็คิดว่ามันปลอดภัยที่สุดที่เราไม่มาเพราะว่าแม้ว่าเราอยากจะเยี่ยมพี่น้อง แต่เราไม่อยากจะนำอะไรที่ไม่ได้เป็นประโยชน์ให้กับพี่น้อง เหตุฉะนั้นจะขอแบ่งปันทางอินเทอร์เน็ตแทน แต่หวังว่าวันหนึ่งก็จะมีโอกาสที่จะมาเยี่ยมพี่น้องที่เชียงใหม่อีกครั้งหนึ่ง เพราะเคยมาครั้งก่อนหลายปีที่แล้ว และไม่มีโอกาสที่จะเจอพี่น้องหลายปีแล้ว แต่วันนี้ขอขอบคุณพระเจ้าที่ได้มีโอกาสที่จะเล่าถึงพระวจนะของพระเจ้า พระธรรมฟีเลโมน และแบ่งปันว่าพระธรรมฟีเลโมนและพันธกิจทำกลางพี่น้องไทยใหญ่เกี่ยวข้องยังไง เราภรรยาของผมเป็นคนภาคกลาง ผมก็เป็นชาวสหรัฐ แต่เราได้ทำงานกับพี่น้องไทยใหญ่เป็นนับเป็นประมาณมากกว่า ยี่สิบห้า ปีแล้ว เริ่มแรกก็เริ่มที่แม่ฮ่องสอน หลังจากนั้นอำเภอปาย แต่เป็น ยี่สิบ ปีที่ได้ทำงานกับพี่น้องไทยใหญ่ที่จังหวัดเชียงราย เน้นงานไทยใหญ่ที่อพยพมาจากพม่าเข้าทางแม่สาย ฉะนั้นงานหลักของเราอยู่ที่แม่สายเดี๋ยวนี้ ก่อนอย่างอื่นจะขอให้มีโอกาสแบ่งปันจากพระวจนะของพระเจ้าพระธรรมฟีเลโมนก่อนสิ่งแรกที่อยากจะพูดถึงคือเบื้องหลังของจดหมายฉบับฟีเลโมน ฟีเลโมนเป็นคนที่อยู่ในคริสตจักรเมืองโคโลสี ซึ่งโคโลสีเป็นเมืองที่ห่างจากเอเฟซัสประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ กิโล สมัยนั้นที่จะเดินจากเอเฟซัสถึงโคโลสีใช้ประมาณ เจ็ด วัน เหตุฉะนั้นเราไม่ทราบว่าเปาโลได้มารู้จักกับฟีเลโมนยังไง เป็นไปได้ที่เปาโลอาจจะเคยเยี่ยมโคโลสีเมื่อคริสตจักรก็ยังเพิ่งตั้งขึ้น หรือยังมีคริสเตียนน้อย หรือเป็นไปได้ ที่ฟิเลโมนอาจจะเคยไปหาเปาโลที่กรุงเอเฟซัส อย่างไรก็ตามจดหมายฉบับนี้ได้เขียน ในปีคริสตศักราชประมาณ หกสิบสอง ช่วงที่เปาโลเป็นจำเลยที่กรุงโรม ในเมื่ออยู่ที่โรมเขาได้เขียนจดหมาย อีกสามฉบับ อย่างน้อยสามฉบับ ฉบับ ฉบับถึงเมืองเอเฟซัส ถึงเมืองโคโลสี และถึงเมือง ฟิลิปปี และ จดหมายฉบับนี้ที่ได้เขียนถึงฟิเลโมน สำแดงถึงความ เป็นเพื่อนกัน หมายความว่าสองคนนี้ก็รู้จักกันดี เหตุฉะนั้นเราก็เชื่อว่าเขาคงจะรู้จักกันดีช่วงที่เปาโลอยู่ที่เอเฟซัส และที่หลังเมื่อเปาโลถูกส่งเป็นจำเลยที่ต้องขึ้นศาลต่อหน้า จักรพรรดิเนโรที่กรุงโรมเวลานั้น ฟิเลโมนอาจจะช่วยส่งของ หรือส่งผู้รับใช้ไปเพื่อจะหนุนใจให้กำลังใจแก่เปาโลเราไม่ทราบ เพียงแต่รู้ว่ามีคนชื่อเอปาฟรัส เอปาฟรัสเป็น เพื่อนผู้รับใช้ของพระเจ้าที่อยู่ในกรุงโรมแต่บ้านเกิดก็โคโลสี และเราได้เจอในจดหมายฉบับนี้ คนที่น่าสนใจ เป็นจุดประสงค์ของจดหมายนี้ก็เป็นคนหนึ่ง ชื่อโอเนซิมัส โอเนซิมัส เป็นคนที่เคยเป็นทาส และชื่อของเขา หมายความว่าชื่อโอเนซิมัส มีความหมาย อาจจะตีความหมายว่า มีประโยชน์ หรือ มีค่า ซึ่ง ถ้าใครจะมีทาสแน่นอนก็ต้องลงทุน การมีทาสก็ต้องมีเงินก่อนเพื่อจะซื้อทาส เท่าที่เห็นฟิเลโมนต้องเป็นคนที่มีเงินพอที่จะซื้อทาส แต่เมื่อได้ซื้อโอเนซิมัสก็เป้าหมายแน่นอนคือได้ประโยชน์ แต่เราไม่ทราบรายละเอียด เพียงแต่เห็นว่า วันหนึ่ง โอเนซิมัสหนีจากเจ้านาย และเดินทาง จาก โคโลสีคงจะหนีจากโคโลสีก็ต้องเดินทางตามถนน เจ็ดวันถึงเอเฟซัสแล้วก็อาจจะขึ้นเรือหรือไปทางบกเป็นไปได้ในที่สุดหนีถึงกรุงโรม ซึ่งห่างกันมาก หลายวันนับเป็นสองอาทิตย์สามอาทิตย์ที่จะไปจากเอเฟซัสถึงกรุงโรมสมัยนั้น ไปเป็นไปได้ยังไงก็ต้องมีเงิน ถ้าจะมีเงินยังไง อาจจะเป็นเพราะว่าเคยขโมยเงิน จากฟิลิมอนเรื่องนี้เราไม่ทราบจดหมายไม่ได้บอกเพียงแต่สันนิษฐานว่า โอเนซิมัสมีชื่อว่า มีประโยชน์ มีค่า แต่ดูเหมือนว่าสร้างแต่ความยากลำบาก เพื่อเจ้านายคือฟิลิมอน อย่างไรก็ตาม ในที่สุด ตามแผนการของพระเจ้า โอเนซิมัส ได้พบกับเปาโล ในกรุงโรม ในช่วงที่เปาโลกำลังรอที่จะขึ้นศาล ต่อพระพักตร์ของจักรพรรดิ และ ตามที่เราอ่านในจดหมายฉบับนี้เห็นว่าโอเนซิมัส มาเชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้า เหตุฉะนั้น สาเหตุที่ เปาโลเขียนจดหมายนี้ก็เพื่อ ขอ ให้ ฟิลิมอน รับโอเนซิมัส ในฐานะไม่เพียงแต่เป็นทาสที่หนีและกลับมาบ้านซึ่งในฐานะที่เป็น ทาสที่หนีและกลับมาบ้าน โอเนซิมัสอาจจะถูกบอยตีอาจจะถูกบอยตีจนบาดเจ็บจนสิ้นชีวิตก็เป็นไปได้ แต่เปาโลเขียนจดหมายฉบับนี้ ขออ้อนวอนให้ฟิลิมอน รับคนที่เคยเป็นทาสที่มีชื่อว่ามีค่า แต่แท้จริงไม่มีค่า ขอให้ฟิลิมอนรับ โอเนซิมัสคนนี้ ให้เป็น พี่น้องในพระเยซูคริสต์เจ้า เหตุฉะนั้นเดี๋ยวนี้อยากจะดูแต่ละข้อตั้งแต่ข้อที่แปดถึงข้อที่ประมาณข้อที่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ที่จะสังเกตวิธีของเปาโลในการขอ การขอเพื่อโอเนซิมัส กับฟิลิมอน ที่ โอเนซิมัสจะกล้ากลับไปหาฟิลิมอนและฟิลิมอน จะยอมที่จะรับทาสที่เคยไม่มีประโยชน์ แต่รับในฐานะไม่ใช่เพียงเพียงแต่เป็นทาสต่อไป แต่เป็นพี่น้องในความเชื่อเดียวในองค์พระเยซูคริสต์เจ้า ในข้อที่แปด เปาโล เมื่อทักทายทักทายแล้ว และชม ฟีเลโมนเพราะความเชื่อของฟีเลโมนแล้ว และอธิษฐานเพื่อฟีเลโมนจะเป็นคนที่ดีพร้อมในการที่ มีชีวิตสนิทกับพระเยซูคริสต์เจ้า ได้บอกว่าเพราะเหตุนี้แม้โดยพระเยซูคริสต์ข้าพเจ้ามีใจกล้าพอจะสั่งให้ ท่านทำในสิ่งที่ควรทำ หมายความว่าเปาโลในฐานะ เป็นอัครสาวก ในฐานะเป็นผู้ที่อาจจะเป็นคนที่เคยนำ ฟีเลโมนมาเป็นคริสเตียนก็ตาม เปาโลบอกว่าแม้ว่าในฐานะเป็นผู้นำทางศาสนาผมอาจจะสั่งอะไร แก่คุณได้ผมไม่อยากจะสั่ง แต่โดยความรัก ข้าพเจ้าจะขอร้อง ท่านดีกว่า และเปาโลก็พูดถึงตัวเอง ในข้อที่เก้าบอกว่า เปาโลผู้เป็นทูตแท้จริงในภาษากรีกคำว่าทูตอาจจะแปลว่าคนแก่ อาจจะเป็น เพราะว่าผู้อาวุโสมักจะเป็นทูต แต่ฉะนั้นเราไม่รู้ว่าเปาโลกำลังพูดถึงในตัวเองเป็น อัครทูตหรือในฐานะเป็นคนที่แก่กว่าฟิเลโมน แต่ อ้างถึงความรักที่มีในพระคริสต์ บอกว่า ในฐานะ คณะนี้ ถูกคุมขังเนื่องจากการประกาศพระองค์ ปกติเราจะไม่ได้ใช้ ข้ออ้างว่าเพราะถูกขังไว้ แต่เปาโลบอกว่า ข้าพเจ้าถูกขังไว้ นั่นอาจจะเป็นสาเหตุที่ต้องส่งจดหมายมาหาโดยตรงไม่ได้ เพราะถูกขังไว้ แต่เปาโลไม่อายที่ถูกขังไว้ เขาบอกว่า ข้าพเจ้าขอร้องท่านเรื่องโอเนสิมัส ลูกของข้าพเจ้า ผู้ซึ่งได้มาเป็นบุตรระหว่างที่ข้าพเจ้าถูกคุมขังอยู่ เปาโล ไม่ได้ใช้คำว่าลูก กับทุกคน แต่เมื่อ ผู้รับใช้พระเจ้าสนิทกับเปาโลเช่น ถ้าจะพูดถึงทิโมธีหรือทิตัส เขาก็ถือว่าเหมือนเป็นลูก และโอเนสิมัส เมื่อ เป็นทาสที่หนีจากเจ้านาย มาถึงกรุงโรม เราไม่ทราบว่าใครเจอหรือได้พบยังไง เราเพียงแต่เดาเอาว่าโอเนสิมัสอาจจะเคยได้ยินพระกิตติคุณเมื่ออยู่กับฟิเลโมนแต่ไม่ได้เชื่อ แต่เมื่อหนี จากบ้าน เดินทางถึงกรุงโรมอาจจะคิดว่าในเมืองใหญ่นั้น สอนตัวได้ไม่มีใครจะหาเจอได้ แต่พระเจ้าให้พบ กับเปาโล ซึ่งมันยากที่จะพบกับเปาโลเพราะเปาโลก็ถูกขังไว้ในบ้าน แต่พระเจ้าเปิดทางให้พบกัน พบทางให้ โอเนสิมัสกลับมา และโอเนสิมัสไม่เพียงแต่ ด้วยปากรับปากว่าเชื่อพระเยซูแต่ชีวิตเปลี่ยน คนที่เคยเป็นทาสที่ไม่มีค่า กลายเป็นผู้ปรนนิบัติดูแลเปาโลช่วงที่เปาโลถูกขังไว้ เขาบอกว่า เมื่อก่อนนั้น เขาคือโอเนสิมัสไม่ได้เป็นประโยชน์ต่อท่านแต่เดี๋ยวนี้เขาเป็นประโยชน์ทั้งต่อท่านและข้าพเจ้า อาจจะบอกว่าเอ๊ะเป็นประโยชน์อะไรต่อ ฟิเลโมนยังไง ก็ในฐานะที่ฟิเลโมนมีใจรักพระเจ้าและฟิเลโมนมีใจอยากจะช่วย เปาโล แต่ฟิเลโมนอยู่ ห่างกันมาก นับเป็นพันกิโล แต่โอเนสิมัสก็อยู่ใกล้ ในฐานะที่โอเนสิมัสดูแลเปาโลเปาโลถือว่าเหมือนกับฟิเลโมนเจ้านายกำลังดูแลเขา แต่ฉะนั้นเขาบอกว่า โอเนสิมัสรับใช้คุณในฐานะดูแลผม เขาบอกข้าพเจ้า ส่งเขาผู้ซึ่งเป็นดังดวงใจของข้าพเจ้ามายังท่าน หมายความว่าเปาโลที่อาจจะรับความช่วยเหลือจากผู้รับใช้หรือ คริสเตียนจากที่อื่นเช่นเรารู้ว่าคริสตจักรที่ฟิลิปฟิลิปปี ฟิลิปปี ได้ส่งเงิน ถึงเปาโลเพื่อช่วยค่าใช้จ่ายของเปาโล แล้วก็เปาโลก็ใช้เงินที่คนถวาย เพื่อส่งโอเนสิมัสกลับไปบ้าน เราไม่ทราบว่าเท่ากับอะไร แต่อาจจะไม่แตกต่างถ้าเปรียบเทียบสมัยนี้อาจจะเท่ากับซื้อตั๋วเครื่องบินจากประเทศไทยบินถึงอังกฤษอะไรอย่างนี้ไม่ใช่เรื่องเล็กน้อย เปาโล ใช้เงินของเปาโลเองเพื่อจะส่งโอเนสิมัสกลับมาพร้อมกับจดหมายฉบับนี้ถึงฟิลิมอน และเมื่อเป็นอย่างนั้น บอกว่า ข้าพเจ้าอยากจะ หน่วงเหนี่ยวตัวเขาไว้เพื่อปรนนิบัติข้าพเจ้าแทนท่าน เพราะเปาโลรู้ว่านิสัยของฟิเลโมนถ้าฟิเลโมนมีโอกาสที่จะรับใช้เปาโล ฟิเลโมนคงจะทำเต็มที่ แต่บอกว่า ในระหว่างที่ข้าพเจ้าถูกขัง คุมขังเพราะข่าวประเสริฐแต่ว่าข้าพเจ้าไม่ต้องการจะทำสิ่งใดลงไปนอกจากที่ท่านเห็นชอบด้วย เพื่อว่าความดีของท่านจะไม่เป็นไปด้วยความฝืนใจแต่เป็นไปด้วยความเต็มใจ เปาโล ค่อนข้างจะรู้ใจของฟิเลโมนรู้ว่าเป็นคนใจกว้าง รู้ว่าอยากจะทำทุกสิ่งเพื่อช่วยเปาโลเพราะรู้ว่างานของเปาโลสำคัญมาก แต่เมื่อไม่มั่นใจว่า ฟิเลโมนจะมีความคิดอะไร เขาบอกสิ่งดีที่สุด สิ่งที่สวยงามที่สุดคือส่งโอเนซิมัสกลับไปบ้านก่อน และคืนดีกันเห็นหน้า กับ ทาสกับเจ้านาย ให้ทาสสารภาพความผิดบาป และให้เจ้านายยกโทษ หลังจากนั้น ตาเปาโลยังอยู่ที่กรุงโรมโอเนซิมัสอาจจะกลับไปหาก็ได้หรือในจดหมายฉบับนี้เป็นไปได้เปาโลเองที่หลังอาจจะกลับมา ถึงโคโลสีมาเยี่ยมเขาก็ได้ ในข้อที่สิบห้าเปาโลกำลังบอกว่า สิ่งที่เรามองเห็น อาจจะเข้าใจยากแต่พระเจ้ามีแผนการ บอกว่า อาจจะเป็นเพราะเหตุนี้ที่ ทำให้เขาจาก ท่านไปชั่วระยะหนึ่งเพื่อท่านจะได้เขากลับ คืนมาตลอดไป หมายความว่า พระเจ้าอาจจะให้โอเนซิมัสหนีจากบ้าน เพื่อเมื่อกลับมาจะกลับมาในฐานะเป็นผู้ที่เชื่อวางใจในพระเยซูคริสต์เจ้าคนที่เคยเป็นคนไม่สัตย์ซื่อจะกลับมาเป็นคนที่สัตย์ซื่อ เขาข้อที่สิบหกเขาคือโอเนซิมัสไม่ได้เป็นทาสอีกต่อไป แท้จริงตามกฎหมายน่าจะเป็นทาส นอกจากว่าฟิเลโมนเองก็จะปลด เขาให้ หยุดการเป็นทาส เปาโลบอกว่าไม่ได้เป็นทาสเพราะในสายตาของเปาโล ทุกคนที่รับความรอดในพระเยซูคริสต์เจ้ารับการปลดปล่อยแท้ ไม่ได้เป็นทาสของความบาปแล้ว แต่ทางกฎหมายคงจะยังเป็นอยู่ เขาไม่ได้เป็นทาสอีกต่อไปแต่ยิ่งกว่าทาสคือเป็นพี่น้องที่รัก ทาสเป็นคนที่ต่ำต้อยที่สุดแต่เปาโลถือว่าเป็นพี่น้อง และถือว่าฟิเลโมนในฐานะเป็นเจ้านายและยิ่งกว่านั้นในฐานะเป็นคริสเตียน จะไม่ได้มองเขาว่าเพียงแต่เป็นทาส แต่เป็นพี่น้องในพระคริสต์ ซึ่งเป็นคำสอนที่สอดคล้องกับคำสอนที่เราเจอในพระธรรมเอเฟซัสเอง ท่าทีของทาส ต่อเจ้านายท่าทีของเจ้านายต่อทาส เป็นเรื่องที่เปาโลเน้น ในยุคนั้น อาจจะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของคนในบางเมืองบางแห่งก็เป็นทาสอยู่ ถ้าใคร เป็นหนี้ใช้หนี้ไม่ได้ก็กลายเป็นทาสถ้าใครอยู่ในประเทศไหนที่ตก พ่ายแพ้ในสงครามอาจจะถูกขายเป็นทาส แต่เปาโลกำลังบอกว่าการเรียกคนนั้นเป็นทาสคนนี้เป็นนาย ในสายพระเนตรพระเจ้าทั้งสองก็ถ้าเชื่อพระเยซูไม่ได้เป็นทาสกับนายแต่เป็นพี่กับน้อง เหตุฉะนั้น เขาไม่ได้เป็นทาสอีกต่อไปแต่ยิ่งกว่าทาสคือพี่น้อง ทั้งในฐานะที่เขาเป็นอยู่ในสังคมและในฐานะที่เป็น คนขององค์พระผู้เป็นเจ้า เหตุฉะนั้นเปาโลกำลังขอร้อง ให้ ฟิเลโมน ปล่อยเขาให้เป็นคนที่ รับการปลดปล่อยไม่ได้เป็นทาสทางสังคมเพราะพระเจ้าให้เขาปลดปล่อยจากการเป็นทาสของความบาป โดยเชื่อในพระเยซูคริสต์เจ้าแล้ว ในข้อที่สิบเจ็ด บอกว่า หากท่านถือว่าข้าพเจ้าเป็นเพื่อนร่วมงานก็จงรับเขาไว้เหมือนที่รับข้าพเจ้า แน่นอนเมื่อโอเนสิมัสหนี เจ้านายฟิเลโมนก็ต้อง โมโหแน่ๆ และถ้า เห็นหน้าอีกครั้งหนึ่ง อาจจะ โมโหอยู่ อยากจะแก้แค้นแน่ๆ เปาโลบอกว่าเมื่อเห็นหน้าโอเนสิมัส ถือว่าไม่ได้เป็นโอเนสิมัสที่กลับมาหาคุณแต่ถือว่าเป็นเรา ให้อภัยโอเนสิมัสเพราะเห็นแก่เรา และเปาโลกล้าเขียนอย่างนี้ว่า ถ้าเขาทำผิดต่อท่าน หรือเป็นหนี้อะไรไว้จงคิดเอาจากข้าพเจ้า นี่ก็เป็นเรื่องที่รู้สึก คำนิดหน่อย คือเปาโล เป็นจำเลย เปาโลยังไม่ได้ขึ้นศาลแต่เมื่อขึ้นศาล อาจจะถูกประหารชีวิตก็ได้ หรืออาจจะรับการปลดปล่อยก็ได้แต่เปาโลกำลังบอกว่า ถ้าโอเนสิมัสเคยขโมยอะไรจากคุณ คุณทวงกับผม เปาโลกล้าที่จะพูดอย่างนี้ เหมือนกับว่าเปาโลกำลังบอกว่าผมไม่มีอะไรแต่ทุกสิ่งที่ผมมีผมยินดีให้ เพราะเปาโล รักโอเนสิมัสและเชื่อว่าโอเนสิมัสเป็นคริสเตียนแท้ ก็ขอให้คริสเตียนแท้ให้อภัย บางคนปัจจุบันนี้คิดว่าการเป็นคริสเตียนและการให้อภัยเป็นคนละเรื่อง คือทุกคนที่เชื่อพระเยซูก็เป็นคริสเตียนแต่คริสเตียนที่ดีเป็นคริสเตียนที่ให้อภัย แต่เปาโลไม่มีความคิดอย่างนั้น คือถือว่าใครเป็นคริสเตียนต้องเป็นคนที่ให้อภัย หลักการเป็นคริสเตียนเป็นคนที่รับการให้อภัยจากพระเจ้า และหลักการเป็นคริสเตียนคือเป็นคนที่ให้อภัยคนอื่น เหตุฉะนั้น เปาโลเขียนว่าข้าพเจ้าเปาโลเขียนด้วยมือของข้าพเจ้าเองว่าข้าพเจ้าจะชดใช้ ให้ ข้าพเจ้าไม่พูดเรื่องที่ท่านเป็นหนี้ข้าพเจ้า แม้กระทั่งตัวของท่านเอง นี่ไม่ได้หมายความว่า เปาโลอ้างว่าฟิเลโมนเคยเป็นทาส นอกจากว่าเป็นทาสของความบาป ทาส ของความมืด ทาสของมารซาตานทาสของความตาย และถ้าเปาโลไม่ได้นำพระกิตติคุณ ถึงฟิเลโมน ฟิเลโมนก็เป็นทาสของสิ่งเหล่านั้นและต้องตายในความบาป และ ไม่รอด เหตุฉะนั้นเปาโลกำลังบอก ฟิเลโมนว่า แทนที่จะโกรธแค้นและลงโทษโอเนสิมัส ขอนึกถึงว่าคุณเคยเป็นทาสเหมือนกันแต่เป็นทาสของความบาป แต่พระเจ้าให้อภัย ความบาปของคุณเดี๋ยวนี้ ขอ ให้อภัยโอเนสิมัส เช่นเดียวกัน ในข้อที่ยี่สิบเราเห็นความหวังของเปาโล นี่แน่ น้องเอ๋ย ขอให้ข้าพเจ้าได้ประโยชน์จากท่าน ใช้คำว่าประโยชน์ถึงนึกถึง คำว่าโอเนสิมัสที่หมายความว่าประโยชน์ ขอให้เรา ได้ประโยชน์จากท่าน ในองค์พระผู้เป็นเจ้าเถิดและให้ใจของข้าพเจ้าเชมชื่นในพระคริสต์ ความสุขของเปาโล จะมีเต็มเปี่ยมเมื่อเห็นว่าโอเนสิมัส กลับไปหา เจ้านายและเจ้านายให้อภัย นั่นคือภาพของศาสนาคริสต์แท้ คนบาป กลับใจมาหาพระเจ้า และ คืนดีกับเพื่อนมนุษย์ นี่คือศาสนาคริสต์ยุคแรก แม้แต่เจ้านาย จะให้อภัยทาส แม้แต่ทาสจะกลับไปหาเจ้านาย นี่ นอกจาก ด้วยฤทธิ์เดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ต้องหวังว่าทาสที่เคยหนี จะกลับไปหาเจ้านาย และไม่ต้องหวังว่าเจ้านายจะให้อภัยทาสที่เคยหนี แต่โดยพระคุณของพระเจ้า พระเจ้าเปลี่ยนใจแม้ว่าเป็นของทาส แม้ว่า เป็นของเจ้านายพระเจ้า ทำได้ ทำให้เขาเป็นพี่น้องกันได้ จดหมายฉบับนี้ได้ผลอะไรเราไม่ทราบเพียงแต่ว่าในประวัติศาสตร์คริสตจักรยุคแรก ได้เห็นว่า มีคนที่ได้เป็น ผู้รับใช้ พระเจ้า ภายหลังเวลานั้นที่ชื่อโอเนสิมัส และบางคนบอกว่าโอเนสิมัส คนนี้ได้เป็นผู้ดูแลคริสตจักรและผู้รับใช้ของพระเจ้า คงจะเป็นคริสตจักรที่เมืองโคโลสีเก็บจดหมายฉบับนี้ระลึกถึง ผู้รับใช้ที่เคยเป็นทาสผู้รับใช้ที่เคยหนี ผู้รับใช้ที่เคยรับการเปลี่ยนแปลง จากการเป็นทาสที่หนีจากเจ้านาย ถึง ทาสของพระเยซูคริสต์เจ้าที่สมัครรับใช้พระเจ้า ผู้ที่ ในอดีตไม่มีค่า แต่ที่หลัง มีค่าในสายตามนุษย์และในพระราชกิจขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า ขอบพระคุณพระองค์สำหรับพระวจนะของพระเจ้า อาเมน